พี่น้องปองไปสาวเดือนมาซักผ้าพี่น้องนะคะ ซักเรียบร้อยแล้วพี่น้องสาวเดือนสิออกไปแล้วตอนนี้นะคะ ต่อคลิปเลยนะคะ ทุกคน ต่อคลิปที่แล้วพี่น้อง ไปออกไปพี่น้อง ไปตารางพี่น้องเอ้ยไก่ เออมื้อนี้สาวเดือนคือเห็นไก่วะสุเทื่อคือบ่มีไก่เข้ามา เออไก่สองตัวพี่น้องนะคะ หลังบ้านพี่น้อง ไก่สองตัวมาเยี่ยมบ้าน ตะกี้บ่เห็นไก่เขามาพี่น้องนะ ไม่เห็นไก่ ไม่ได้เห็นไก่แสดงว่า เออ เขามาทางสงสัยสิบินเขามาทางกำแพงบ่พี่น้อง นะคะ น่าสิบินเขามากำแพงบ่ได้สูงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เออบรรยากาศสุดยอดอลังการงานก่อสร้างพี่น้องนะคะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องนะคะฮ้อนแฮงมาเนี่ย แต่ว่าเหมาะกับการซักผ้าสาวเดือนซักเรียบร้อยแล้วนะคะ กี้นี่แหละค่ะพี่น้องนะอัดต่อคลิปซักผ้าเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องนะ ทักทายกันนะคะทุกคน เข้าครัวคือเก่าพี่น้องนะคะ มื้อนี้จะตำหอยโข่ง ตำหอยโข่งยั่วๆพี่น้องเด้อ นะคะ เข้าครัวกันนะคะ นึ่งข้าวเป่าไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้อง จะทำการตำละบัดนี้ ทำการตำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตั้งโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ เอ้ยเข้าครัวพี่น้องเข้าครัว เดี๋ยวสาวเดือนเบิ่งอยู่แป๊บหนึ่งพี่น้องนะคะ ดูเพจแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะคะ เพจตอนนี้ ยังเหมือนเดิมหรือเปล่าเด้อพี่น้อง รู้สึกว่าอะไรอะไรก็เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะทุกคน รู้สึกว่ายังก็สิเริ่มต้นใหม่เบิดพี่น้องนะสาวเดือนเบิ่งนี่
อืม สถานีตำรวจ
เหมือนกับ Facebook อัปโหลดใหม่เบิดเลยพี่น้องนะคะสาวเดือนเบิ่ง
อาจารย์คุยกับสถานีตำ